ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับขวัญ ทราเวลแมนอีกเช่นเคยคลิปนี้นะครับผมก็อยู่ที่สะพานทางรถไฟข้ามแม่น้ำแควน้อยตำบลหอกองอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่าผมจะขึ้นไปยังไงนะครับ ตรงนี้ก็รกหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับบุกป่าฝ่าดงไปกันเลย ทางขึ้นก็อาจจะรกหน่อยนะครับ มากับขวัญ ทราเวลแมน adventure นิดนึง ตอนนี้เราอยู่ด้านบนแล้วนะครับ ด้านบนนี้ก็คือเป็นสะพานทางรถไฟข้ามแม่น้ำแควน้อยจังหวัดพิษณุโลกครับ ที่เราเห็นอยู่ไกลๆนู่นนะครับรีบๆนู่นน่ะอันนั้นก็คือสถานีรถไฟแควน้อยนะครับ รถไฟมาพอดีเลยตอนนี้นะครับมีขบวนรถไฟโดยสารนะครับจอดอยู่ที่สถานีรถไฟแควน้อยครับคิดว่าน่าจะรอหลบรถไฟอีกขบวนหนึ่งนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าแต่เดี๋ยวเรารอดูกันครับ เดี๋ยวข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งดีกว่านะครับอีกฝั่งหนึ่งเป็นทางเดินนะครับคิดว่าน่าจะปลอดภัยกว่า อยู่ยี่สิบครับ เดินบนทางนี้คิดว่าปลอดภัยกว่านะครับ ก็เป็นสะพานที่สวยมากเลยนะครับแต่ว่าเป็นสะพานที่ว่าเขาเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนาะอันนี้ก็คือเป็นสะพานที่เขาทำใหม่นะครับ ถ้าเป็นสะพานเก่า ที่พิโลกเขาก็จะเรียกว่าเป็นสะพานดำครับ ส่วนตัว ซากของตัวสะพานเนี่ยนะครับก็อยู่ที่สถานีรถไฟแควน้อยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันที่หลังตอนหลังนะครับ อันนี้ก็คือแม่น้ำแควน้อยครับ นี่คือบรรยากาศโดยรอบ นี่ครับ ยู ยี่สิบ อันนี้ก็คือรองรับสำหรับรถไฟรุ่นใหม่ๆแล้วนะครับที่มี น้ำหนักแรงกดต่อเพลาเยอะๆนะครับ ตัวสะพานนะครับก็มีความสวยงามมากเลย อ๋อเวลาเรามาถ่ายเกี่ยวกับทางรถไฟนะครับเราก็ต้องดูให้ดีนะครับเพราะว่าเขาจะมีเสาสัญญาณก็คือเป็นเสาสัญญาณชนิดแบบหางปลานะครับหางปลายกขึ้นเนี่ยแสดงว่ามีรถไฟที่กำลังจะมานะครับ เราไม่สมควรขึ้นไปอยู่บนรางก็คือเวลาจะถ่ายถ่ายอยู่ข้างๆนะครับอย่าขึ้นไปบนรางรถไฟมันอันตรายนะครับ เพราะว่าแล้วอีกอย่างอ่ะเราสังเกตได้ก็คือมีรถไฟอะครับจอดอยู่อีกฝั่งหนึ่งคือเป็นการหลบกันนะครับ ช่วงระหว่างที่เรารอดูรถไฟนะครับเราก็ดู น้องแพะไปก่อนนะครับ เนี่ยครับอันนี้เป็นวิถีของชาวบ้านนะครับในการเลี้ยงแพะ นะครับที่ผ่านไปก็คือ รถไฟสปรินเตอร์นะครับผมถ่ายไม่ทันนะครับ เนี่ยครับตอนนี้กำลังรอรถอีกขบวนหนึ่งนะครับเพราะว่ารถไฟสปรินเตอร์ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอถ่ายกันครับ ได้ยินเสียงแล้วนะครับรถไฟกำลังจะข้ามสะพานข้ามแม่น้ำแควน้อยนะครับที่จังหวัดพิษณุโลกครับ อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นรถจักร GEA นะครับถ้าเดาไม่ผิด เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าถูกหรือเปล่า สะพานข้ามแม่น้ำแควน้อยนะครับก็เป็นสะพานที่สวยที่หนึ่งเลยนะครับ คนที่ชอบรถไฟนะครับที่อยู่ในเขตจังหวัดพิษณุโลกนะครับสามารถมาเที่ยวมาถ่ายรูปได้นะครับสวยงามเลยโอเคเลยแหละ ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็มีแผ่นเหล็กนะครับ เขาเขียนไว้ว่างานเปลี่ยนหรือเสริมความมั่นคง สะพานที่ชำรุดนะครับ เนี่ยครับอันนี้เขาก็มีบอกไว้ เนี่ยครับ ยู ยี่สิบ ก็คือรองรับสำหรับ น้ำหนักกดเพลานะครับสำหรับรถไฟรุ่นใหม่ๆที่มีน้ำหนักกดเพลาเยอะๆนะครับเนี่ย ตัวสะพานนี้นะครับเนี่ยครับเขาก็มีผู้ผลิตอยู่นะครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดทรัพย์ธาดานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแบบสะพานแบบใหม่แล้วนะครับ แต่ก็คือเขาก็ยังคงรูปแบบแบบของเก่าคงเดิม นู่นนะครับ ที่เห็นลิบๆนู่นนะครับก็คือ สถานีรถไฟแควน้อย จุดนี้นะครับถ้าเวลาใครจะมาถ่ายรูปเนี่ยนะครับสังเกตอันนี้ให้ดีอันนี้ก็คือเสาสัญญาณชนิดแบบหางปลานะครับ ก็คือเนี่ยครับมันจะมีสลิงนะครับอันนี้เขาดึงมาจากตัวสถานีรถไฟเลยนะครับ สะพานสวยแบบนี้นะครับ ใครไม่มาเที่ยวนี่ก็ถือว่าพลาดเลยนะครับเพราะผมก็ถือว่าสวยแล้วครับ แล้วก็คือเป็นสะพานที่เก่าแก่แห่งหนึ่งของจังหวัดพิษณุโลกนะครับเป็นสะพานทางรถไฟที่เก่าแก่มากๆเลย เวลาเดินเราก็ต้องสังเกตรถไฟด้วยนะครับ ผมชอบมากๆเลยนะครับการที่ได้มาถ่ายเกี่ยวกับรถไฟเนี่ยนะครับ ไม่ว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับชอบมากๆเลยเอ้ยอย่างด้านนี้นะครับเขาก็จะมีเขียนไว้นะครับ อันนี้ก็คือวิ่งที่ความเร็วแปดสิบนะครับ ไม่เกินแปดสิบ ถัดไปอีกหน่อยนะครับก็ยังเป็นเสาสัญญาณชนิดหางปลานะครับ ผมก็ถือว่ามันสวยเหมือนกันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันมีอายุการใช้งานของมันนะครับ ยกตัวอย่างอันนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือสะพานดำนะครับ อยู่มาตั้งแต่สองสี่เก้าห้านะครับสมัยสงครามโลกเลยนะครับ แต่ก็คือมัน ถูกทำลายโดนระเบิดนะครับก็คือโดนระเบิดนะครับอยู่หลายหนนะครับจนเหลือแต่ซากเนาะแล้วเขาก็สร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็โดนระเบิดอีกนะครับ แล้วก็คือจนเมื่อ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยนะครับได้มีการรื้อสะพานเก่าเนื่องจากมันหมดอายุการใช้งานแล้วเขาก็ทำเป็นสะพานขึ้นมาใหม่นะครับ เนี่ยครับเขาก็ทำขึ้นมาใหม่ก็สวยงามเหมือนกับของดั้งเดิมเลยนะครับ ตัวสะพานนะครับก็เป็นเหล็กนะครับมีความใหญ่แล้วก็แข็งแรงคงทนมากๆเลยนะครับ ไม่ว่ามองมุมไหนมันก็ดูสวยไปหมดนะครับ ใครสนใจจะมาถ่ายรูปก็ได้นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็คือที่ผมขึ้นไปถ่ายด้านบนนะครับ ไปกันครับเดี๋ยวเราไปดูตัวสะพานเก่านะครับที่อยู่สถานีรถไฟแควน้อยไปกันเลย ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงที่สถานีรถไฟแควน้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย นี่ก็คือตัวสถานีรถไฟแควน้อยนะครับยังเป็นอาคารไม้นะครับสวยงามมากเลย นี่ครับที่ผมบอกไงครับ ลูกระเบิดทำลายสะพานรถไฟ แควน้อยนะครับ แต่อันนี้ก็คือมันด้านนะครับเขาก็เลยเอาดินปืนออกนะครับแล้วก็ทำเอาไว้ให้ดูว่าครั้งหนึ่งอะลูกระเบิดเคยลงที่สะพานแควน้อยนะครับ ลูกใหญ่มากๆเลยนะครับ ถ้ามันระเบิดเนี่ยครับ สะพานไม่พังได้ไง ถัดจากลูกระเบิดนะครับเดี๋ยวเราดูจุดอื่นกันต่อเลย นี่ไงครับ ที่เราเห็นอยู่นะครับที่เห็นกองใหญ่ๆเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือเป็น ตัวสะพานดำนะครับที่เขารื้อออกนะ เนี่ยครับเขาก็ยังอยู่ที่สถานีรถไฟแควน้อยนะครับเนี่ย ก็เป็นร่องรอยของอดีตครับ ลองดูสิครับว่ามันเก่าขนาดไหนนะครับอยู่มาตั้งแต่สองสี่เก้าห้านะครับสมัยสงครามโลกอ่ะ ก็สมควรแก่กาลเวลานะครับ ก็เปลี่ยนใหม่มันก็ดีกว่าเดิมแล้วครับ กองใหญ่มากๆเลยนะครับอันนี้ก็คือกองเหล็กโครงสร้างของสะพานดำในสมัยสงครามโลกนะครับ ส่วนสถานีรถไฟแควน้อยนะครับผมเคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับไปดูย้อนหลังได้นะ ก็อย่างที่ผมบอกแล้วนะครับ ถ้าผมมีโอกาสผมจะไปทุกๆสถานีเลยนะครับ นี่นะครับอยู่ที่สถานีรถไฟแควน้อยนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำแควน้อยที่ตำบลหอกองอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกสวยหรือเปล่าครับ ถ้าสวยก็คอมเมนต์นะ ถ้าชอบใจคลิปก็อย่าลืมช่วยกดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมลงครับไปก่อนครับบ๊ายบาย อย่าลืมชมทุกคลิปของผมนะครับ